ลงข้างล่างหน่อยเร็ว
ลงล่างหน่อย
มามาอาจารย์
อาจารย์แต่งตัวไม่ดี
ไม่เป็นไรอาจารย์
โอ้ยมาเร็ว
แรงช่วยคุณของหน่อย
เชิญทุกคนเลยครับเชิญทุกคนเลยครับ
แรงหน่อย
มาถ่ายเขาก่อนมาถ่ายเขาก่อน
ถ่ายก่อน
ยืนเลยลูก
ปัจจัยเตรียมตัวใส่ย่ามพระได้นะครับแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์
พร้อมครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะฮะ หนึ่งสอง
กล้องนี้นะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสอง พร้อมนะครับหนึ่งสอง
ใครจะเดี๋ยวเป็นครอบครัวเป็นคู่นั่นเลยครับ ไหวด้วยครับหลวงพี่ร้อนครับ อ่าเป็นครอบครัวก็ได้ครับเป็นครอบครัวก็ได้ครับ นะครับพร้อมครับ
หลวงพี่ขยับ
ผ้าใหม่ เดี๋ยวกลับกลับบ้านเลยนะ
กล้องผมนะครับ
แล้วก็บัง
กล้องผมนะครับพร้อม
ต้องลงอีกขั้นหนึ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง กล้องผมนะครับ
เดี๋ยวเราอยู่ขั้นที่
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราอยู่ขั้นที่สอง
หนึ่ง อ่ะใครเดี๋ยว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 
ลงสอง
ยายไม่ ได้ครับ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งเลย
เปิดฉัน
ลงปิดก่อนดีกว่า ป๊อปปิดพัดลม
ปิดพัดลม
ไปลงเลยครับ
เอาไปให้ตรงอาจารย์เรียก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์
ไม้ต้องยุ่งอะไรไม้ไม่ต้องยุ่งอะไรไม่ต้องแบบ ไม้ไม่ต้องไปโดนสับไปลูกเลย ไม่ต้องยุ่งนะ
หมดจริงๆเลย
สะภะคะวะโตภะภาคณะมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทธังปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาติลังวิโส ทิเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุท
มาธัมมาสสวะคาตาเสวะเตมิตนะโมมหาสังฆัสสะมิวิโสตเสระเตติโนนะโมโมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวะโตจะโพเพจะกตโพจะตาอาตตามาปริทิจเยตัมมังคลเทวตุตารุณาตังเมตตาปุเสนวิธินาจิตวามุนินโทตาเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตตาสมติหาสตุตารุณาตังทาวันติโยจนะปตังกุลิมาลวันตังอิเตปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตาเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสาตวานกาตวิปุตามหิเตโอเตนะเทระพุทธเทนะสมาปยันโตเอโตปเทสวิธินาเตชยมังคลานิเอตาปิโมตชยมังคลาอาคาตาโยวาจโนทินาทิเนสระเทมทันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมคาสุขาปฏิสมายนโรสมาโยมะโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเทนะโหตุเตชยมังคลังทิยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาตุชยมังคะเลอปราจิตปาลาเกสีเสปตวิโมคะเลอวิเศเทสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังอัคคังสุมังคลังสุปาปาทังสุติตังสุขโนสุภโหโตจตุเยตังพระมจาริสุปติเน สัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภาวันตุเต
ตามลูกไหวว่ามาเดี๋ยวผมมาของ เอาปุ๊บ มาพี่ชัน ของตามไปไปนะอ่ะ เอาเลยใส่บาตรแป๊บนึงครับ
นี่ไง
เอาลงไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เอาไปทางนี้ใส่บาตร
ขนมที่หลังมึงลูกเพราะว่ามันเต็มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากับข้าวก่อนลูกเออ
ขอ
นี่ก่อนลูกขนมที่หลัง
ผมไว้ที่หลังไว้ที่โต๊ะ
ลุงรับหลานหน่อยลุงรับหลานหน่อยดิ
เอาวุธไม่ต้อง
ที่มันเต็มขนมที่หลัง
เอาเอาทีละอย่าง
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
ทีตายะ
ทีตายะ
สุขายะ
สุขายะ
เดี๋ยวเข้าไปเสวย น้ำนะน้ำน้ำ
ผมเดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำมาทำเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดอะไรบอก
แกะ
ไม่กี่ปีให้รอรอพี่และแก้วตา จงรอเวลา ตั้งใจ รอสุขสดใสเป็นคู่ครอง น้องสวรรค์ ที่ไว้ ทองแม่เนื้อทอง อีกไม่กี่ปี
มันนก ไป ผมไปหยิบมาที่ถวายไปแล้วล่ะ มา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  ถวายซอง
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถวายเลย
แป๊ะถวายซองไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไปเอาเลย
ใครถวายก็ได้
อาปุ๊อ่าปุ๊อย่าง ชาน่ะ
ถวายหมดยัง
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิยโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยถามณิโชติระโสยตา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ยเส